เอาละครับมากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Stick War Legacy Beta นะครับผม คือรุ่นที่เราจะได้เล่นของใหม่ๆก่อนคนอื่นแล้วหาบั๊กนะครับผม โอเค ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะครับ ก็เห็นว่ามันมีสมัครรุ่น beta ด้วยนะ ก็เลยอยากลองเล่นดู ก็มี Stick War ที่เป็น เอ่อภาคสามไหมนะ คืนนี้ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ จะลองเล่นดูนะ โอเค จากคลิปที่แล้วผมได้เล่น Roblox ไปนะ ก็จากคลิปหน้าก็จะเล่นนมโกโก้ต่อเลยนะ ไม่ต้องมีคนมาคอมเมนต์ก็ได้นะ ผมจะเล่นต่อเอง คือผมทำ YouTube เนี่ย ไม่ทำเพราะอยากจะหวังเงินหวังผู้ติดตามอะไรเยอะนะ คือมันอยู่บ้านมันก็เงียบๆ ไม่มีอะไรทำก็อยากทำคลิปเล่นนะ โอเคโหลดไปเลย โอเค ขอตัดไปก่อนนะ มันโหลดนานหน่อย โอเคมาแล้ว ปิดเน็ตก่อนเดี๋ยวโฆษณามา โอ้ มีตัวกิ่งไม้เต็มเลยฮะ มีตาด้วย ตาขาวด้วยนะ ไม่มีตาดำ ซอมบี้กันหรือเปล่า โอ้ มีเล่น มีโหมดแคมเปญ มีภารกิจการแข่งขันแล้วก็ซอมบี้ มี skin ด้วยเหรอ ดูหน่อยดิ โอ้ เฮ้ย ผมชอบ skin นี้ว่ะ อะ อะไรนะ เมื่อเราตายจะมีซอมบี้ขึ้นมาเป็น อ๋อ เป็นซอมบี้ในตัวเรานะครับ มี มี คนขุดทองด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีนักดาบ มีนักธนู แล้วก็หอกนะครับ แล้วก็พ่อมด แล้วก็สัตว์ประหลาดยักษ์นะครับ ผมเรียกสั้นๆว่ายักษ์แล้วกัน ใจแอนแค่นี้แหละ ผมชอบ skin นี้ว่ะ โคตรเท่เลย แบบ คือถ้าเราตายแล้วอ่ะ มันจะมีศพขึ้นมานะครับ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบอะไรวะ เนี่ยมันจะเป็นถ้าแต่ตัวถ้าตายมันจะเป็นผีที่ไม่เหมือนกันนะ จะเป็นซอมบี้ขึ้นมา โอ้ น่าสนใจครับเกมนี้ แล้วก็ถ้าเราฆ่าศัตรูได้ซอมที่เราฆ่าได้มันก็จะเป็นซอมบี้เหมือนกันนะโอ้ย ผมอยากเก็บตังค์เก็บเพชรซื้อ skin นี้ว่ะ โอเค ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ หมดแคมเปญแล้วก่อนเลย ปกติยาก ยากมาก ปกติสิครับ ยากมาก ผมจะผ่านได้ไง อ่า โอ้โห เกมค่อนข้างดีนะ มี intro ด้วย ในโลกที่เรียกว่าอินดามอต้า คุณถูกล้อมไปด้วยประเทศต่างๆที่แบ่งแยกชาติ และประเทศ
Individual technology and struggle for dominance.
แต่ถ้าแต่ละประเทศให้อะไรวะและพยายามให้มีอำนาจเหนือกว่าแต่ละประเทศได้เอาอันนั้นอะอาวุธเป็นศาสนาแต่ละประเทศได้พัฒนา
Each society has developed its own unique way to wage war.
และ วิธีเฉพาะของตนในการสู้รบ
Proud of their unique craft,
พวกเขาภูมิใจในอาวุธที่เขาสร้างขึ้น
they have become obsessed to the point of worship,
จนมีความหลงใหล ถึงขั้นบูชาอาวุธเหล่านั้นให้กลายเป็นศาสนานี่ไง
turning weapons to religion.
ครับโอเคบทยังไม่ขึ้นแต่ละฝ่าย
Each believe
เชื่อ
that their way of life is the only way,
ว่า วิถีชีวิตของตนเป็นเพียงทางเดียว
and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim
แล้วอุทิศให้กับ ให้กับการ สอนแนวทางของตนให้กับประเทศ อื่น ผ่านสิ่งที่ผู้นำเขาอ้างว่าเป็นการแทรกแซงอันศักดิ์สิทธิ์
as divine intervention, or as you will know it,
หรือที่คุณรู้จักว่าเป็น
war.
สงคราม วอ
The others are known
ชื่ออื่นเรียกว่า
as
อาคิ รอน
Archidons, the way of the archer,
วิถีทางแห่งนักธนู
Sword Wrath,
ซอส วาด
the way of the sword,
วิถีทางแห่งดาบ
Magi Kill,
เมจิ คิว
the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
นักเวท และสเปียทอน วิถีทางแห่งหอกอ๋อน่าสนใจเกมนี้ อ่า
You are the leader of the nation called Mordor.
คุณคือ ผู้นำของประเทศที่มีชื่อว่า
Your way is of peace and knowledge.
วิธีทางของคุณคือความ สงบและความรู้
Your
ประชาชนของคุณไม่บูชาอาวุธเป็น
do not worship their weapons as gods.
เจ้าอ๋อ คือถ้าไม่บูชาอาวุธเนี่ยก็ คือเราจะไม่มีชื่อนะครับ
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
สิ่งนี้ทำให้คุณเป็นเป้าหมายการ แทรกซึม จากประเทศรอบข้าง
Your only chance to defend
โอกาสเดียวป้องกันของคุณคือ ของคุณคือการโจมตีก่อน
is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
และรับเทคโนโลยี และ จากประเทศต่างๆระหว่างนั้น อ๋อคือเราไม่มีเราไม่บูชาอาวุธนะครับ ก็คือเราถ้าเราฆ่าพวกไหนได้เนี่ย เราก็จะได้สิ่งสิ่งนั้นที่เป็นที่สมมติเราฆ่านักดาบได้เนี่ย เราก็จะเอานักดาบเนี่ยมาเป็นแบบเป็นทหารของเราเออ คืออ่ะเอาง่ายให้ตัวเองมันบอกแล้วกัน อ่าเริ่มมา ฝึกฝนไมเนอร์โอเคเนี่ยสมมติถ้าเราโจมตีนักธนูจนอันนี้ที่มันแพ้พี่มันแพ้ได้อะแพ้อะไรวะที่มันแพ้ได้ เราก็จะได้นักธนูเป็นของเรา โอเค อย่างเงี้ยหวังว่าจะเข้าใจกัน นี่และนี่ก็คือ สิ่งที่เราไม่มีชื่อนะครับผมเป็นศาสนาของตัวเองนะอ่าให้สร้างนี้นะครับสองคน ฝึกฝนก่อน ฝึกฝนนักกระบองนะคราฟแมนเนี่ย โอ้ สามารถบังคับนี้ด้วย โอ้คือสามารถบังคับได้ทุกตัวใช่ไหม โอ้สุดยอดเลยโจมตี โอ้สุดยอดเลย โอ้วิ่งไวโคตร ปัดมาจอทำลายรูปปั้นของศัตรูเพื่อรับชัยชนะโว้อย่างนี้เองคิดว่าจะตีอย่างเดียวเฮ้ยบังคับดิเดี๋ยวมันตาย เฮ้ยมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไว้ป้องกันให้นายนายโจมตีรูปปั้นไปเลยตามเข้ามาอีกครับ โอ้น่าจะสนุกน่าดู ยิงมาเถอะ เราเพิ่มเลือดได้เรื่อย โอ้ตีตี เออเออโอ้เดี๋ยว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 โอ้เพื่อนเราโคตรโหดกระโดดแม่งตีเลยโอ้กระโดดได้ด้วยนะ โอ้โหเอาแล้วได้แล้ว อ๋อได้ mission ด้วยนะ กระโดดโจมตี โอ้ แล้วก็ได้โจมตีข้างหลังด้วยนะ นี่ ดูเหมือนเมื่อกี้ผมจะทำอย่างนี้นะนี่แล้วก็กระโดดได้ด้วย โอ้สุดยอดไปเลยเกมนี้ เอ้ย กระโดดตีไป เออ นี่ อ๋อตีรูปปั้นไปเลยนี่กระโดดตีรูปปั้นโคตรเท่ ว้าวมีตังค์เยอะ อาชิดอน ถูกขับไล่จากบ้านเกิดและหนีไปทางเนินเขาแล้วโอ้โหเรากำจัดอาชิดอนด้วยครับ อ่า เราได้ปลดล็อกอาชิดอนแล้วเห็นไหม การเคลื่อนที่อ๋อ แล้วก็ลากและวางอ๋อ เออได้ปลดล็อก ตัว อะไรเนี่ย อ่านไม่ค่อยออกนะช่างมันเถอะ โอเค อ่ามีอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่งได้มาใหม่ครับอัปเกรดไปเลย อ่า นี่อัปเกรดนี้ด้วยเอากระสอบดีกว่าเออ ขนาดของกระเป๋า miner บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวล โอ้ น่าจะบวกทองใช่ไหมมีร้านค้าด้วยโอ้มีอะไรด้วยเนี่ยโอ้น่าสนใจครับ มี skin มีหีบด้วยโอ้ต้องเก็บดาวให้ครบยี่สิบถึงจะได้หีบมีเพชรด้วยไม่มีตังค์เติมเว้ย โอเคไปต่อดินแดนต่อไปเลยดีกว่านะ ซุ่มโจมตี กองทัพของคุณถูกซุ่มโจมตีจากชาวพื้นเมืองของดินแดนนี้กำลังเสริมจะมาถึงเมื่อตะวันตกดินโปรดสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลานั้น เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินตกลง มา เรามีไม่มากเรามีเวลามากนักเตรียมตัว แต่ที่นี่เพื่อ เปิดเปิดไปคลังเวทมนต์ของคุณ อ่า มีอะไรเนี่ย กดปุ๊บอ๋อมันจะพูดเร็วขึ้น เราครับเป็นตัวนี้ โอ้ไม่นะเหมือนการโจมตีจะขึ้นจะ เอ้ยมันการซุ่มโจมตีจะเกิดขึ้นแล้ว โอ้ อ๋อกดเข้าบ้านใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวยังคุณไม่ใช่เลยเออ โอเคปล่อยไปก่อนอ๋อกดเข้าบ้านแล้วจะมีนักธนูแบบยิงลูกไฟออกมาแล้วก็ใส่ฮูดด้วย กดเท เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาถึงบ้านเราแล้ว โอ้ดีนะเรามีนักธนูนี้อยู่ สุดยอดครับ โอ้ตีไปเลยแล้วอันนี้เราสามารถ สร้างคนได้ใช่ไหมโอเคดีมาก เออ เรารอดชีวิตจากกองทัพนี้แล้วกด ป้องกันให้ไมเนอร์ของเรากลับมาออกออกมาได้ โอ้เสียงเพลงเปลี่ยนครับ อยากดูคนเดียว นี่เราบังคับนักธนูได้ไหมนี่ได้ด้วยนี่บังคับ แล้วนี่ก็ใช่ไหมที่ลากเราปล่อยโอเคแล้วนี่คือปุ่มอะไร อ๋อดูว่าข้างหน้ามีอะไรที่เรายิงไปนะ อ๋อโอเคบุกไปเลยเพื่อน มามามาไม่กลัวอยู่แล้ว มาใช่ไหม มามามาช้าไปเลยมาแล้ว ยิงเข้าหัวเข้าไป ยิงเข้าหัวไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปลอดภัย โอ้หน้ากากข้างบนเราลุมอย่างเดียวเนี่ย ยิงเข้าไป ยิงยิงหัวมันจะได้มองเห็นเฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วถอยก่อนเพื่อนโอ้ไม่นะ นี่ตามเรามาตามตามมาโอ้จะจะตายตายไป เข้าหน้าเข้าไป เบ้าหน้าเข้าไปเรียบร้อย คอหักตาย ไปบุกมาอีกแล้ว ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหมโอ้เดี๋ยวตายกูจะตายแหละ <laughs> โอ้เดี๋ยวนี่ยิงเข้าเบ้าหน้า ตายซะยังไม่ตายแข็งแกร่งเกินโอ้โหตายหาครับเราตอนนี้ ยิงเลยยิงสิ นี่ ยิงเข้าเบ้าหน้ากระเด็นไปซะ โอ้แล้วเราดูโคตรแรงเลยยิงทีเดียวหน้าจะตาย มาเดี๋ยวมาก็ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเออโคตรมันเลย นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ มาแล้วมาตามมาตามมา ยิงเข้าหัวไปโคตรยอดเอาหน้ากากมาบ้างดิไม่ใช่หน้ากากดิครับเออ หน้ากระบอง โอเคกลับไปก่อนเพื่อนแต่มันบุกมาแล้วไม่รู้ตัวมันวิ่งมาตาหาย โอเคมาอีกแล้วมาอีกแล้วคราวนี้ลุมเลยลุมเลยโอ้มัน <laughs> เราจะลุมมันหรือมันจะลุมเราถอยก่อนเพื่อนด้วย โอ้มันถือกระบองไปเต็มเลย โอ้มันมาแก๊งเลยเพื่อนโอ้โหทำไงดี เอาเป็นไงเป็นกันวะไปไป สู้เพื่อบ้านเมืองครับ เราต้องเอาชนะมันให้ได้ ตาหาลูกแล้ว ไปธนูยิงเข้าหัว นี่เบ้าหน้าเต็ม นี่ ไป มีไหนอีกไหม ได้ยังไม่หมดอ้าวไม่หมดอะไรแล้วหมดแล้วนี่ ชนะแล้วได้ยี่สิบเพชรใช่ไหมโอ้บวกดาวมาครับ น่าจะบวกทีละสามใช่ไหมโอ้สี่สิบเพชรแล้วใช้เวลาสามนาทีสำหรับตอนนี้นะครับ โอ้อัพไปอีก ลองอัพหมวกไอ้นี่ดูดิ อ๋อ พลังชีวิตบวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวล ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลโอ้สุดยอดครับผม เราเพิ่มพลังชีวิตด้วยใช่ไหมเนี่ย ดีมาก นี่ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Stick War Legacy Beta นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ยังมาในหน้าเกมนี้